สวัสดีครับพี่ศักดิ์ทับกลางครับ วันนี้ก็ จะมาเปลี่ยนฟิล์ม แตรด่วนนะครับ ซื้อมาชุดละ แปดสิบบาท แล้วจะทำเป็นชุดหนึ่งซื้อ อ่ามาจากโคราช มันก็จะเป็นชุดมาแบบนี้ ซื้อมาสองชุด นี่ครับตอนนี้ก็ ต้อง เจาะรูใหม่เจาะ ให้รูมันกว้างกว่าเดิมเพราะรูมันเล็กเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจะเป็นสปริงมันก็ จะยืดมันหน่อยนะครับ <coughs> อันนี้เป็นฟิล์มเดิม ยืดหมดแล้ว นี่ครับโค้งเลยนะ โค้งหมดเลย โอเค ก็ตอนนี้รอสว่านอยู่ แป๊บหนึ่งครับ